สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ มาเดี๋ยวคลิปนี้เรามาทำฝรั่งแช่บ๊วยกันค่ะ แช่แบบง่ายๆ สูตรนี้อร่อยนะคะ เป็นสูตรที่วัยรุ่นเขากำลังฮิตทำกันเนาะ มาก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนะคะ ฝากกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยค่ะ ได้ฝรั่งแป้นสีทองลูกใหญ่ๆมาเลยนะคะ อันนี้ไปซื้อในห้างมาเนาะ ลูกสวยๆใหญ่ๆเลยค่ะ ซื้อมาทั้งหมดสามลูกนะ ก่อนอื่นค่ะ เดี๋ยวเราก็นำฝรั่งเนี่ยมาปอกเปลือกให้เกลี้ยงก่อนนะคะ แค่เลเคยใช้วิธีดองกับอย่างอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลเนี่ยใช้วิธีดองบ๊วยแบบนี้สูตรนี้ได้เหมือนกันเลยค่ะ ถ้าใครไม่มีฝรั่งก็ใช้เป็นแอปเปิลได้เหมือนกันหมดนะคะ หลังจากที่ปอกฝรั่งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เนี่ยค่ะ เอาช้อนมาฟัก เม็ดเขาออกนะคะ ตักเม็ดออกให้หมดเลย แช่บ๊วยเราจะไม่เอาเม็ดเนาะ ถ้าใครจะกินเม็ดชอบกินเม็ดก็ ดองไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ ไม่มีปัญหาจ้า เราก็นำฝรั่งนะคะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้ค่ะ เนี่ย เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราก็นำไปล้างทำความสะอาดอีกหนึ่งรอบ แล้วก็ทำการสะเด็ดน้ำนะคะ ให้เขาสะเด็ดน้ำก่อนที่จะนำมาแช่บ๊วยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำกล่องค่ะ นำฝรั่งมาเรียงใส่กล่องนะคะ กล่องพลาสติกที่มีฝาปิด ถ้าใครไม่มีกล่องเนี่ยใช้เป็นถุงร้อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเวลาเราแช่บ๊วยเสร็จเราก็จะใช้ยางวงรัดปากถุงนะคะ อันนี้เรียงให้เต็มได้เลยค่ะ ค่ะ บ๊วยนะคะ อันนี้บ๊วยที่ซื้อในร้านสะดวกซื้อในเซเว่นนะคะ อันนี้จะเป็นบ๊วยเค็มหนึ่งถุงค่ะ แล้วก็จะเป็นบ๊วยหวานหนึ่งถุงเช่นกันนะคะ ใช้บ๊วยเค็มกับบ๊วยหวานสองอย่างผสมกันเนาะ จะได้รสชาติที่กลมกล่อมอร่อยมากๆเลยค่ะ น้ำแช่บ๊วย ค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำให้ท่วมได้เลยเป็นน้ำเปล่าสะอาดนะคะเพื่อนๆ แค่นี้ค่ะ วัตถุดิบส่วนผสมไม่มีอะไรมาก ใช้แค่บ๊วยเค็มกับบ๊วยหวานนะคะ จากนั้นก็ปิดฝากล่องไว้ค่ะ ไปพักไว้ในตู้เย็น สองถึงสาม วันนะคะ ก็เอาออกมากินกับพริกเกลือได้ค่ะ ตัดมาให้ดูตอนที่อันนี้ครบเวลา สองวันครึ่งเนาะเดี๋ยววันนี้เราก็จะเอาออกมากินกับพริกเกลือนะคะ สีเขาก็เริ่มสวยมากกว่าเดิม ถ้าใครอยากได้สีเข้มๆนะคะ รสชาติจัดจ้านก็เพิ่มบ๊วยเป็นอย่างละสองถุงเนาะ แต่สำหรับแค่เลเนี่ยแค่เลว่าขนาดนี้กำลังพอดีนะคะ น้ำแช่บ๊วยตัวนี้สามารถเอาไปแช่กับพวกแอปเปิลได้นะคะ ลองดูค่ะ